อินคายกุนโดกันชี้เชลซีเถลิงบัลลังก์แชมเปี้ยนลีกส่งผลดีต่ออินซีเหล็กอินคายกุนโดกันเชื่อเยอรมนีได้ผลพวงที่ดีหลังเชลซีผงาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของตนเองจะต้องเจ็บปวดก็ตามอินคายกุนโดกันกองกลางของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งอังกฤษมองว่าการที่สโมสรคู่แข่งร่วมลีกอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีผงาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะส่งผลดีต่อทีมชาติของตัวเองอินซีเหล็ก เยอรมนีในศึกยูโร สองพันยี่สิบแมนซิตี้พลาดหวังในแมตช์ชิงดำแชมเปี้ยนลีกเมื่อพ่ายต่อเชลซี ศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งเกมดังกล่าวเพื่อนร่วมทีมชาติของกุนโดกันอย่างไคฮาเวิร์สเป็นผู้ซัลโวประตูชัยขณะที่ติโมแวร์เนอร์และอันโตนิโอรูดิเกอร์ ต่างเล่นได้อย่างโดดเด่นกุนโดกันกล่าวว่าชัยชนะในแชมเปี้ยนลีกจะทำให้พวกเขามีความมั่นใจซึ่งจะช่วยทีมชาติเราได้ด้วยผมมีความสุขกับพวกเขาสำหรับผมแล้วมันไม่ง่ายที่จะทนกับความพ่ายแพ้แบบนี้ แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปมันเป็นความสวยงามในการแข่งขัน เมาส์เผยสุดปลื้มได้เสื้อโมดริชครอบครองเมสันเมาส์กองกลางทีมชาติอังกฤษเผยสุดปลื้มที่ได้มีเสื้อแข่งของลูก้าโมดริชมิดฟิลด์เรอัลมาดริดที่เป็นแข้งขวัญใจในสมัยที่เติบโตขึ้นมาสตาร์จากเชลซีเตรียมลงเผชิญหน้ากับไอดอลเป็นครั้งที่สาม ในฤดูกาลนี้หลังจากที่ฟาดฟันกันมาแล้วสองหนในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งสิงห์บลูคว้าชัยไปครองและก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ในที่สุดนอกจากเหรียญรางวัลที่น่าภาคภูมิใจทางเมาส์พูดถึงการได้เสื้อของโมดริช ที่เป็นขวัญใจถือเป็นอีกช่วงเวลาสำคัญของตัวเองเลย ผมได้มันกลับมาบ้านพร้อมเสื้อคนอื่นอีก สองถึงสาม คน มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่ได้เสื้อสุดพิเศษเหล่านี้ เมาส์กล่าวผมคุยกับโควาซิชก่อนเกมแรก และถามเขาว่าผมจะได้เสื้อของเขา โมดริช ในวันหลังหรือเปล่าผมทำสำเร็จและเขาก็ขอเสื้อจากผมเหมือนกันในเกมที่สอง เพราะผมไม่ได้ให้เขาในเกมแรก เพิ่งต่อสัญญาเชลซีแท้ๆสื่อปูดชิรูตกลงซบมิลานเรียบร้อย สื่อเลี่ยนปูดโอลิวิเย่ชิรูหัวหอกหน้าหล่อเชลซีตกลงซบเอซีมิลานเรียบร้อยถึงแม้เพิ่งขยายสัญญากับสิงโตน้ำเงินครามก็ตามเผยดีลนี้ปีศาจแดงดำอาจไม่ต้องเสียเงินด้วยโอลิวิเย่ชิรู กองหน้าจอมเก๋าเลือดน้ำหอมของเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานสโมสรดังในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีด้วยสัญญาสองปีเรียบร้อยตามรายงานจาก เกาโชแมคาโต้สื่อแดนมักกะโรนีเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสิงโตน้ำเงินครามได้ใช้ออปชั่นขยายสัญญาให้ชิรูออกไปอีกหนึ่งปี แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงมีโอกาสที่ตัวนักเตะจะอำลาถิ่น สแตมฟอร์ดบริดจ์ช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่มิลานกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดล่าสุดเกาโชแมคาโต้ระบุว่าปีศาจแดงดำจ่อมากๆแล้วที่จะปิดดีลคว้าตัวหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสวัย สามสิบสี่ ปีมาร่วมทัพหลังนักเตะตอบรับข้อเสนอสัญญา สอง ปีเรียบร้อยถึงแม้ชิรูเพิ่งต่อสัญญากับเชลซีแต่มิลานอาจไม่ต้องเสียเงินกับดีลนี้เนื่องจากมารีน่า กรานอฟสกายาผู้บริหารคนสวยของเชลซีให้คำมั่นสัญญากับอดีตดาวยิงอาร์เซนอลว่าเขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวหากเลือกซบสโมสรในลีกต่างแดนทั้งนี้ชิรูซึ่งย้ายมาจากอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ลงเล่นให้เชลซีไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า นัดทำได้ สามสิบเก้า ประตู เชลซีอาจแห้วกองหลังอินเตอร์หลังสื่อเลี่ยนแฉใกล้ลงเอยเปแอเช่สโมสรเชลซีทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอาจจะพลาดการได้ตัวอัชราฟ ฮาคิมีฟูลแบ็กของอินเตอร์มิลานหลังจากที่มีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงสามารถบรรลุข้อตกลงกับแข้งรายนี้ได้แล้วตามรายงานจากเอ็กซ์เพรส สิงห์บลูเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจกองหลังชาวโมร็อกโก ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากทีมงูใหญ่ต้องการขายนักเตะเพื่อนำเงินมาพยุงสถานะทางการเงินของสโมสรที่กำลังย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ รายงานระบุว่าเชลซีและเปแอสเช่ได้ยื่นข้อเสนอเป็นจำนวน ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ให้กับอินเตอร์พิจารณา แต่ดูเหมือนว่าทีมจากลอนดอนจะช้ากว่าคู่แข่งอยู่หนึ่งก้าวแล้วในตอนนี้ เอนโซ บัคคิโอนีผู้สื่อข่าวจาก ตุตโตแมคาโตเว็บระบุว่าฮาคิมีสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงได้แล้วโดยคาดว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยเป็นจำนวน แปด ล้านยูโรหรือ หกจุดเก้า ล้านปอนด์ต่อปีสื่อดังกล่าวรายงานเพิ่มเติมว่า เน่ส่วนของการเจรจาระหว่างดาวเตะวัย ยี่สิบสอง กับทางเชลซีนั้นยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร ซึ่งหากพวกเขายังไม่เร่งดำเนินการหาข้อยุติโดยเร็ว ก็อาจทำให้พลาดตัวสตาร์รายนี้ในช่วงซัมเมอร์ได้ มิลานทุ่มจริงหลังเชลซีประกาศพร้อมปล่อยเด็กเก่าแลมพาร์ดพ้นทีมมีรายงานว่าสโมสรเชลซีทีมในศึกพรีเมียร์ลีกพร้อมที่จะปล่อยตัวฮาคิมซิเยกกองกลางตัวรุกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ โดยมีเอซีมิลาน ที่กำลังให้ความสนใจอย่างจริงจัง จากอาการบาดเจ็บสองครั้งในซีซั่นที่ผ่านมาหลังจากที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ส่งผลให้ไม่สามารถโชว์ฟอร์มให้กับทีม สิงห์บลูได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนับตั้งแต่ขึ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลที่เจ้าตัวมักถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองและยิงได้เพียงประตูเดียว รายงานจากเกาโชแมคาโต ระบุว่าเชลซียินดีที่จะรับฟังข้อเสนอจากสโมสรต่างๆในการขอซื้อตัวซิเยกไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเอซีมิลานให้ความสนใจพร้อมดึงดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีม คาดว่าทีมของสเตฟานโน ปิโอลี จะต้องจ่ายเงินจำนวน สามสิบสองถึงสามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของเพลย์เมคเกอร์วัย ยี่สิบแปด ปีรวมทั้งค่าเหนื่อยที่รับกับทีมจากลอนดอนอีกประมาณ หก ล้านยูโรหรือ ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปี อย่างไรก็ตามไม่ได้มีเพียงทีมรอสโซเนรี่เท่านั้นที่ต้องการตัวซิเยกซัมเมอร์นี้เพราะในรายงานระบุว่าเอเย่นของนักเตะได้มีการติดต่อกับอีกสามสโมสรที่ไม่เปิดเผยชื่ออยู่ด้วย ลูคาคูลั่นเลือกอยู่อินเตอร์มากกว่ากลับเชลซี โรเมลู ลูคาคูหัวหอกอินเตอร์ระบุตนเลือกอินเตอร์มากกว่าเชลซีพร้อมบอกว่าตนมองว่าตัวเองเก่งกว่า สลาตัน อิบราฮิโมวิช ด้วยโรเมลู ลูคาคูกองหน้าคนเก่งของ อินเตอร์มิลานยอดสโมสรแห่งเวทีกันโชเซเรียอาอิตาลีกล่าวว่าถ้าต้องเลือกระหว่างการเล่นให้อินเตอร์กับเชลซีแล้วนั้นตนก็ขอเลือกอินเตอร์เพราะตนถึงขั้นได้แชมป์ลีกกับที่นี่จนทำให้มีความสุขสุดๆลูคาคูทำผลงานกับอินเตอร์ได้ยอดเยี่ยมอย่างมากนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า โดยซีซั่นล่าสุดเขาก็ถึงขั้นช่วยให้ทีมได้แชมป์ลีกไปครอง แต่ช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าเชลซี สนใจที่จะดึงเขากลับไปอยู่กับทีมเหมือนกัน หลังโดน เอช แอล เอ็น สื่อรายหนึ่งของเบลเยียมถามว่าเขาจะเลือกใครระหว่าง อินเตอร์กับเชลซี แล้วนั้นลูคาคูก็ตอบว่า ก็ต้องอินเตอร์สิมันต้องอินเตอร์อยู่แล้ว ผมได้แชมป์ลีกร่วมกับอินเตอร์เชียวนะมันเป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะกับทีมหนึ่งผมประสบความสำเร็จอย่างมากส่วนกับอีกทีมนะมันถือว่าผมล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงทั้งนี้ลูคาคูโดนถามด้วยว่าระหว่างเขากับ สลาตัน อิบราฮิโมวิชใครเป็นนักเตะที่เก่งกว่ากันหลังจากทั้งคู่เคยทะเลาะกันซึ่งลูคาคูก็ตอบว่าระหว่างเขากับผมนะผมก็ต้องเลือกตัวเองสิผมเลือกตัวเองอยู่เสมอผมรักตัวเองอยู่แล้ว